สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของสิงห์บลูเชลซีมาอัปเดตเช่นเคยนะครับ มีประเด็นอีกแล้วว่าแข้งซีเนียร์คนหนึ่งของเชลซีครับโดนเสี่ยท็อดด์โบห์ลี่ด่าเละเลยนะครับบอกว่าผลงานไม่ดีนะเป็นประเด็นอีกแล้วนะครับเมื่อเสี่ยท็อดด์โบห์ลี่ครับเจ้าของทีมเชลซีบุกเข้าไปห้องแต่งตัวไปตำหนิผลงานของลูกทีมไม่จบง่ายๆซะแล้วครับ แล้วรายงานจากเดอะการ์เดียนออกมาเปิดเผยว่ามีแข้งซีเนียร์คนหนึ่งเนี่ยถูกเรียกออกมาตักเตือนเรื่องผลงานแบบตัวต่อตัวเลย แล้วมีรายงานล่าสุดจากนักข่าวอย่างแมตต์ลอของเดอะเทเลกราฟนะครับออกมาเปิดเผยเมื่อคืนนี้ครับ บอกว่าเสี่ยท็อดด์โบห์ลี่แล้วก็เบดาดเอ็กบาลี2เจ้าของร่วมเชลซีเนี่ยได้บุกเข้าไปห้องแต่งตัวไปพูดคุยกับนักเตะเป็นชั่วโมงครับหลังทนไม่ได้เลยที่แพ้กับไบรตันไป2-1เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายังไม่หมดแค่นั้นครับนักข่าวอย่างเจคอบสตีนเบิร์กนักข่าวของเดอะการ์เดียนนะครับออกมาเปิดเผยต่ออีกนะว่าในการพูดคุยนี้เนี่ยเสี่ยท็อดด์โบห์ลี่ได้เรียกแข้งซีเนียร์ที่เพิ่งเซ็นสัญญาค่าตัวมหาศาลครับในช่วง12เดือนที่ผ่านมาหรือว่าช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะมาตำหนิแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ ไม่มีการเปิดเผยชื่อผู้เล่นคนนี้แต่เชื่อว่ามันทำให้นักเตะคนนี้รู้สึกผิดหวังและแสดงออกมาถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจนครับในช่วงระหว่างการซ้อมก่อนเจอกับเรอัลมาดริดครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่2นะครับ หลังข่าวนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหเผยแพร่ออกมาแล้วนะแฟนบอลเชลซีคาดเดาว่าผู้เล่นคนนี้น่าจะเป็นราฮีมสเตอร์ลิงครับหนูริ่งครับหนึ่งในแข้งที่ผลงานแย่มากจากเกมนั้นด้วยโอ้โห แบบนี้เราก็ต้องมาตามประเด็นนี้ยาวๆเลยนะครับโอ้โหจะเป็นราฮีมสเตอร์ลิงอย่างนี้เหรอครับ และทุกคนละครับคิดว่าเป็นใครที่จะโดนแบบนั้นไปนะก็ต้องไปดูกันยาวๆขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับมีประเด็นอีกแล้วสิงห์บลูเชลซี